กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาน้องเตี้ย ไผอันนี้ สบายดีลูก พาน้องเตี้ยมาหาเอื้อยเตี้ย <laughs> บ่ โดย เตี้ย ใช่เตี้ยตื้อต๊ด ใช่เอื้อยเตี้ยนะ ใช่น้องเตี้ยเนาะ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย อยู่สิได้คือมืดคือปี้แท้ ป้า เฮ็ดหยังอีหล่ะ แกะหน่อไม้ สบายดีลูกหล่ะ โอ้ เจ้าบ่ชื่อเตี้ยหั่น หึ
เฮาบ่ได้ชื่อเตี้ย
เจ้าชื่อหยังซะ
ชื่อใหม่แล้ว
ชื่อให้ใหม่แล้ว เจ้าชื่อหยังซะ
น้องสายบุญ
น้องสายบุญ <laughs> ไฟเฮาไว้ ไฟ พี่น้องนี่เนาะ หน่อไม้หยังอันนี้น่ะ
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่ เบิ่ง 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 น้าบ่าวนี่ไม้นี่ พ่อกินกับหยังอันนี้ล่ะ
จ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่ว บ่มีลาบซี้นกินกับบ่ซะ หึ
บ่มี
บ่มี ผู้ปอกไปนำกินไปนำก็อิ่มแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย ไผนะตั้งชื่อให้เจ้าน้องสายบุญ
บ่เสียง
บ่เสียง
โดย
อ๋อ ใช้เฮือนหม่องเจ้านอนน่ะ ฮะ อยู่นี่
โดย
คือย้ายเข้ามาพี้ แต่ตะกี้คืออยู่นอกพุ้น ฮะ ตะกี้คืออยู่นอกพุ้น เป็นหยังจึงย้ายมาอยู่ใน
เพิ่นจะขายดินล่ะ
เพิ่นสิขายดินแหละ
โดย
โอ้ ก็เลยฮุบมาอยู่ในพี้ พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนบ่เตียงเข้ามาหาลาวพุ้นแหละ อยู่นอกพุ้น ทางน้องหมกน้องมิตร อยู่พุ้นเบิดเลย ไผไปหาหน่อไม้นี่หั่นน่ะ
แม่ตู้
แม่ตู้
โดย
ทันได้กินข้าวแลงบ่มื้อนี้หั่นน่ะ
ยัง
โอ้ เพิ่นแกะหน่อไม้ก็ขาดหัวขาดหาง <laughs> แม่นหยังอันน่ะ มีฮอดหอยบ่ หอยหยัง หอยเดื่อ
โดย
โอ้ สุกแล้วบ่น่ะ
สุกแล้ว
สิเฮ็ดแนวใดกินบัดนี้หั่นน่ะ
จ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่ว มีไผมาหาแน่มื้อนี้
มีเบิด
มีเบิด
มีครบเบิด
ครบเบิด ป๊าดโธ่ พิลึกแท้พี่น้องเอ้ย มาครบเบิดว่าซั่นว้าว ผู้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ผู้ผ้าก็ขี้เมี่ยงแท้
<laughs>
<laughs>
ผ้าหล่อนหันได้หมอนางในตู้น่ะ
บ่
เห็ดหล่อน
เออ
แต่กี้มีดยังดีอยู่
อืมๆๆๆๆ
เอาไปพันใหม่พันโตมันก็ร้อนมัน
อืม อืมพี่น้องเอ้ย ใช่แม่เจ้าไปใช่แม่เจ้า
แม่กรุงเทพ
แม่อยู่กรุงเทพ
หน่อย
อยู่นำแม่ตู้บ่
หน่อย
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย เออผู้ ปอกหน่อมงหน่อไม้ก็เป็นได้บ่ได้ธรรมดา เออ
มื้อนี้ก็ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้พร้อม
หน่อย
ได้จักพันมื้อนี้
ได้แสนหนึ่ง
ได้แสนหนึ่ง
หน่อย
ป๊าคือได้หลายแท้
<laughs>
<laughs> ได้แสนหนึ่งพู้นน่ะ
หน่อไม้หลายหน่อไม้กระสอบหนึ่ง
บ่
เลย
ป๊าไปหาจักคนได้กระสอบหนึ่ง
แม่ตู้กับพ่อตู้
อืมสอง
ไปซับเอาอยู่โคก
ไปซับเอาอยู่โคก
เลย
เจ้าบ่ได้ไปหานำเพิ่นบ่ซะ
บ่ให้เผาเฮือน
อืมเดี๋ยวไปขายอย่างเดียว
เลย
โอ้พี่น้องเอ้ย ไผซื้อช่วยเจ้า
ชาวบุญ
อืม แล้วก็ไผอีกสะบุญเมาผู้เดียวเลยบ่
เลย
โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินก็เป็นได้
เมื่อไร
ดาว อ๋อแล้วแหละ
เมื่อไร
อืม พี่น้องเอ้ยมืดปี้แท้บ่มีฟืนมีไฟบ่อีกล่ะ
ฮะ
อืม
ฮะ
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่น้องเคยเห็นอยู่บ่น้อง
เห็นบ่น้องเห็นบ่น้องนะเบิ่งดู
ฮะ
ขอบใจ
พาน้องบิลลี่มาพร้อมพี่น้องเอ้ยเพิ่นขี่มาเชลเลอร์
น้องวิดี ยกมือขอบใจเด้อ
มาลิ้นน้ำเอื้อยบ่
เอ้ยบ่ลงได้เพิ่นน่ะ
อ๋อ เตี้ยอันนั้นก็ เตี้ยอันนี้ก็เตี้ย
<laughs> น้องบีดี้
อ่า
เห็นบ่นี่กูเคยเห็นบ่นี่
นี่ก็น้องสายบุญ
มาน้องใจบุญแล้วบัด
น้องสายบุญ อันนี้นะ
อันนี้น้องยังชานี่
ไอ้เป้นะ
อ๋อสบายดีเด้อพวกล่ะ อันลูกสาวนั่นล่ะบ่
อันนะ
อ่า
แม่นโตเพิ่นสัมภาษณ์ตะกี้เห็นเด้
อันเราไปใช้แม่
เดี๋ยวนี้มันไปเหตุการณ์อยู่สวัสดิ์
เออ
การอยู่ค่ะ
กูเมื่อว่าวันพุธ
สาวอันนั้นได้สาวใจสาวเจลเพิ่นไปใช้
บ่
อากับแม่เพิ่นนี่แหละ
นั่นแหละจังหวัดแล้วไปใช้
ไปเหตุการณ์อยู่สวรรค์ตัวนั้นน่ะเพิ่นไปสวนยางน่ะ
เอออันสาวหยังก็ชาวตะ
ไปแล้ว สาวจิต
สาวจิตบ่
แม่น
ที่เราเป็นตุ่มหั่นน่ะ
ชื่อเพิ่นเองว่าสาวต้าหั่นเด้
สาวต้าเออ
แม่นไปสวนยางพุ่นแล้ว
อ๋อ
โอ้
ไอ้เตี้ย
ยอายเลย
เอ้ยสายบุญ
ไม่ใช่บุญว่าวัน
สายบุญ
อื
นี้บ่
โดยบ่เสียงเด้
ม
เพิ่นว่า FC เพิ่นให้ใช้สายบุญ
<laughs>
ลืมแล้วนี่เนาะลืมมัน
สายบุญ
โดยยิบทานน่ะมุมเมาอยู่ <laughs> เพิ่นยิบทานได้เดียวนี่โอ้ยน่า
โคกได้บ่ บ่ ลืมว่ามันโคกค่ะ
โอ้ยิบพอทานพุ่นน่ะ
จะกล้อง ยิบเป็นเบิดแล้ว
อ๋อ
ไล่กับน้ำทรายอยู่ไล่ซื้อทานเด้
บ่
ซื้อทานอะไรเพิ่นอยู่ได้เบิด
อ๋อ อ๋อชายมาหาพ่อมื้อนี้
โดยสองมื้อเลยเพิ่นมา
ว้าว อ๋อ
เป็นเบิดแล้วเพิ่นน่ะ
รู้สึกงามแท้เตี้ย
ตอนนี้กินข้าวแลงที่ปอกหน่อไม้กินข้าวแลงบ่น่ะ
ยัง โดย
เออ
แม่น
ขายเบิดบ่หน่อไม้น่ะหรือว่าจังได
เบิดคู่มื้อ
เบิด
เบิดคุมื้อ
เลย
เอามาจะใช้สะปอกน่ะ
ทาง อันนั้นน่ะเพิ่นน่ะเม่นต้มเม่นแกงเม่นกิน
จงไว้บ่ คือจงอันน้อยแท้ไปกินกะ
พระเจ้าก็กินอันน้อยอันใหญ่ก็ขาย
อันใหญ่ไว้ขาย
เลย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยน่าหากล้องเพิ่นลูกหล่ะ
เพิ่งบ่ได้แม่เจ้าสิมา
บ่ฮู้
บ่ฮู้
เลย
โอ้บ่ได้คิดฮอดแม่เจ้า
ไปจะโดนแล้ว
มา2 ปี
บ่ซะ
2 ปีแล้ว
2 ปีเพิ่นบ่ได้มา
บ่คิดฮอดดอกเห็นแล้วหน้ากะ
เห็นแล้ว
เลย
เห็นอยู่ไสน่ะ
ในโทรศัพท์
ในโทรศัพท์
เลย
เจ้าบ่ได้อยากไปนำแม่เจ้าบ่
บ่
นี่ไปไทยดิ
แม่ไปเบิ่งไทยพ่อบ่ไปแล้ว
เพิ่นอยากไปไทยพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้ว
เพิ่นสิกินข้าวกับหยังนะมื้อนี้หั่นน่ะ
พ่อกันแม่
บ่มีแนวกิน
มีแนวกิน
เลย
จักแกงไม่จักเก็บทำไมเนาะ
แจ่หน่อไม้ได้แกหน่อไม้
กินกับต้มหน่อไม้น่ะ
เลย
โอ
หลายเด้อเดือด้จางเด้อ
มื้อนี้ก็ไปส่งโรงหมอคนหนึ่งแหละ
อ่า
เลือดจาง
แล้วอยู่ป่า
เลย
ขาดเลือด
อยู่ดอนระวังเด้อยุงครบได้อน้องเตี้ยเอ้ย
มันเป็นไข้ยุงไข้เลือดออกเด้อ
ยุงหลายๆฮะ พอได้หลายๆฮะก็บ่เสี่ยง
ใช้หม่องเจ้านอนอยู่ใช้นั่นน่ะ ฮะ มามึงดู อยู่ที่ใด อันนี้
เลย
เจะนอนกับไผน่ะ
มันกับประตูกับแม่ตู้ เจอนอนนี่ก็บ่แม่นเฮา
ของไผอันนี้
คง
ของไผ <laughs>
ของบ่เสียงซื้อมาให้
อะไรนะ
เลย
มุ้งที่นอนนี่
เลย แล้วก็ผ้า
ผ้าห่มพร้อมได้ไหมบ่เลย
ที่นอนงามแท้เลยนี่
บ่เชียงชื่อมาให้พูนทั้งมุ้งทั้งม่าน
นอนจะคน
โอเคโอเค
น้องเตี้ย
สามคน
สามคนพ่อแม่ลูกนี่แม่ตู้พ่อตู้นี่
เลย
เป็นยังไง น้องบิว
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
เป็นไงเป็นเตี้ย
<laughs> เออ คักแท้อันนี้แม่มุ้งใหม่ที่นอนใหม่งามก็ต้องบิวอีกนี่ อ๋อบิวได้บ่ลูก
ไปบ่งามมัน
ได้บ่ งามบ่ อยากได้บ่
อารมณ์บ่จ่อยนะนอนหากระตื่น
นอนหากระตื่นปลุกเอาเออแทบลูก แทบซักผ้า
ไปสิมาเอาเครื่องพี่น้องอีละ พอดีแม่ป้าเพิ่นให้ดาบ่าวซื้อเครื่องมาให้มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นในคลิปว่าบ่มีอีสังว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันก็ยังบ่ครบหรอกโอ้ยพอดีนะ ทางบ่เตียงกับฟ้าวพี่น้องเอ้ยพอดีอันยังเหลือขาดผ้าเช็ดโตจะมีแล้วบ่มีคนซื้อมาให้แล้ว
ยัง
ผ้าอาบน้ำยังบ่มีบ่
แพ้เลยนะ
แพ
แพ้
แพยังบ่มี
แพ้บ่มี
เดี๋ยวมื้อหน้าแล้วบ่าวสิซื้อมาให้มันมื้อนี้มันค่ำเลย พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เอาในห้านน้องบิวลี่ได้นี่ปลากระป๋อง แล้วก็ข้าวอันน่ะเอ้ยมาเอาเนี่ยเอ้ย หำเอ้ย มาหิวเอาเนี่ย น้องเตี้ย เตี้ยตื่นตด นี่ จะดูเอาน้องเอาน้ำยาสีฟอกยาสีฟัน
ยาสีฟันครีมอาบน้ำ
ไข่แม่นเบิดสองเตะเลยเนาะ
จึ๊บมึงไม่ใช่เอา
นี่
ไข่
ไป
ตามที่เจ้าส่งเนาะ
สอง แม่นทั้งแม่ป้าเพิ่นนั่นมาให้ได้น้ำซองแล้วก็มี
น้ำสองแพ็คมีสอง
อุ้มเอาลูกอุ้มเอาลูกฮะ
อืด
ซื้อน้ำเลยนะ บ่เป็นหยังมันดับ
คนเอาอันคน
มามีนี่นะ
อุ้มเอามีให้นางมันน้อย มันเบาเอาน้ำมันจัง
เอาอีกเด้อถือได้บ่สองอันนะ
ได้
ได้เอาซะเด้อ เรื่อยๆวางเด้อ โอเคเก่งแท้อันนี้ ใจเย็นใจเย็น
นี่ก็น้ำอนามัยพี่น้องเนาะ
จิตตะกวนใจเลย
เพิ่นบอกว่าเที่ยงอะว่าเที่ยงได้ซื้อเก่าให้นี้ได้บ่มีข้าวนะ
บ่
โดย
บอกมื้อนี้บ่
จึ๊บ
เพิ่นบอก บาลีมื้อวานนี่
อ๋อได้แล้วมื้อนี้
บ่
ยังบ่ได้มีข้าวกินซ้ำ
ข้าวบ่ได้มีแล้วเพิ่นบอกบาลีเพิ่นว่าซื้อข้าวมาให้น้องแน่น้องบ่มีข้าวกินนะ
โอ้ ห่านละบ่าวบ่ซื้อมาให้ก็บ่มีข้าวกินแล้วซะนี่ พี่น้องเอ้ย
น้องสายบุญหิ้วข้าวเพิ่นว่า
ว้า ตายแล้วบาดนี้เจ้า
มีสมองเก็บ
เต็มเฮือนเจ้าบาดนี้นะ บ่มีคนหม่องสินอนบาดนี้จะสิไปนอนไส
จึ๊บ
หือ
หัวเลย
<laughs> หัว
นั่งอยู่พุ่นแล้วลูก นั่งอยู่หันแล้วลูกล่ะ
พี่น้องเอ้ยเอาเก็บท่อนๆไว้บ่เป็นหยังอันใดต้องเก็บก็ได้อีละ เอาไว้ก่อนอยู่ใช้ระบาวซื้อมาให้เมื่อกี้นี่
น้องล่ะ
มี
น้องเตี้ย
เราทอดไว้เลยอันนั้นบ่เป็นหยัง มีไข่สองมีแล้วก็ ยาสีฟันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ปลากระป๋อง สองแพ็คอย่าทับไข่เด้อนางเด้อเอาไว้ลุ่มนี่ก่อนไว้ลุ่มนี่ก่อน ว่าทับไข่มันแตกเด้อนี่ข้าวสองกระสอบ กับน้ำสองแพ็คพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ
แล้วก็อีหยังขี้มันนอกอยากสะหัว
ครีมอาบน้ำแล้วก็ยาสระหัว พี่น้องเอ้ยแล้วก็ เด้อ มันสิมีข้าวเหนียว2ถุงไข่2แตะเนาะมาม่า2แพ็ค ปลากระป๋อง2แพ็คพี่น้องเอ้ย แล้วก็ น้ำดื่ม2แพ็ค กาต้มน้ำร้อนเนาะ ยังขาดกาต้มน้ำร้อนอันหนึ่ง แล้วก็ ยังผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าขนหนูหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผงซักฟอกบ่ได้เอามาบ่แฟบ
เอ้าจักเลยเอ้ยดิอ่าน
อ่านบ่เป็นนะอันนี้พี่น้องเอ้ยยังเหลืออีกแฟบ
แฟบ
หรือว่าได้เด้อบ่
บ่เสียงซื้อเพิ่นได้
บ่เสียงซื้อมาให้โอเคบ่เป็นหยังเพราะว่า แม่ป้าเพิ่นเห็นน้องอีหล่าเอายา
เอาแฟบล้างหัว
เอาแฟบสระหัวว่าซั่น
แม่
เนาะ
<laughs> เออนั่นแหละ
แม่นเพิ่นเก็บถ่านเนาะเก็บถ่านแล้วก็เอาแฟบ
เพิ่นก็เลยซื้อ
แต่ว่า
มาฝาก
มาให้
ครีมอาบน้ำนี่นั่นชาหัวก็ได้อันนี้เป็นตัวเดียวกันเลยอาบน้ำครีมชาหัว
โดย
แล้วผ้าขนหนูเช็ดตัวยาสีฟัน
โดย
สบู่อาบน้ำมีแล้วเนาะ
นี่น่ะบ่ลี่เพิ่นน่ะมาฝาก
ผ้า โอเคยังขาดอยู่ผ้าขนหนู2ผืนแล้วก็ กาต้มน้ำร้อนเนาะที่ยังขาดเพราะว่าระเบ้าไปซื้อในห้างมันบ่มีกาต้มน้ำร้อนเดี๋ยวมื้อหน้าระเบ้าสิซื้อมาให้กับผ้าเช็ดตัว อันนี้ก็ได้หลายพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้หลายผู้หลายคนเนาะช่วยกัน
โดย
<laughs> บ่
เตรียมเมื่อยเลย
อายุจักปีเจ้าน่ะ
10
10ปีเข้าโรงเรียนได้ล่ะ
ยัง
ฮอดแล้วบ่ แม่นบ่ดูเดียวอีกจ้า
ออกก่อนนำตา
ยังทันได้เข้าซ้ำ
แม่
10ปียังบ่ได้เข้าโรงเรียนอยู่พี่น้องเอ้ย
มันก็บ่ได้หลายก็ฮ้อนแล้ว
เรียกปลากระป๋องกับไข่เนี่ยต้มหมี่กินเด้อ
เลย
มักอยู่บ่ต้มหมี่
ก็สิ
มัก
แซ่บบ่
มันจะมันกัน
แซ่บ
หมี่กับปลากระป๋องกับไข่อันใดแซ่บกว่ากัน
เตี้ยไอ้เตี้ยได้เกิดก่อนนะ
แซ่บเบิด
แซ่บเบิดเลยโอ
ตาหยาด้บ่ได้
พี่น้องเอ้ย
มันสิไล่
ถ้าสิให้กินนี่ให้กินอะไรก่อนกัน คิดว่า ให้เลือกกินอย่างหนึ่ง
มื้อนั้น บ่ลี่เอามา
มี
กินหมี่ แสดงว่ามักหมี่
มีกับไข่เพิ่นแกงอยู่ในเขามีใน
เอาทั้งข้าวทั้งหยังพี่น้องเอ้ยเต็มเงียดบาดนี้ โอเคมีแต่ให้อีหล่าขอบบุญขอบคุณนั่นน่ะทางแม่ป้าเพิ่นเนี่ยอยู่ทางฝั่งไทยเด้อ เพิ่นอีตนเจ้าเพิ่นก็ได้ให้ระบ่าวซื้อมาให้ พี่น้องเอ้ยอุดหนุนร้านน้องบิวลี่หั่นแหละ เอานบมือเด้ออวยพรให้เพิ่นในอีหล่ะ
ลองกินบ่
เว้าเป็นอยู่บ่
บ่เป็น
แหน่
อยู่ดีไม่แห้งเลยนะว่าเป็นบ่ดี
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
มันเฮ็ด
นบมือเด้อเอาระบ่าวสิบอกเด้อ
เลย
ลองเว้าแต่เจ้าลองเบิ่งก่อนเอา
บ่ได้
บ่ได้
อยากอายแน่
เห็นบ่เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ
อยากอายแน่เพิ่นก็เว้านำบ่ลี่อยู่เด้
บ่ได้
ลองเว้าดูเจ้าเว้านำคนอื่นนั่นแหละเว้าดีบ่
เว้าจั่งซั้นนะ
ฮะ
เว้าสองสามคำ
บ่สองสามคำอ่ะสองสามคำก็ได้เอาลองเบิ่งอ่ะ
น้ำมือ
สองสามคำเจ้าเว้าได้ได้
นบมือลูก
นบมือดู
นบมือเว้า
นบมือ
บ่ได้
บ่ได้
ນົບມືຊັ້ນ ລະບ່າວຊິສອນ ລະບ່າວຊິບອກ ເວົ້າຕາມລະບ່າວເດີ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ.
ແມ່ປ້າໃຫຍ່ໃຈດີ.
ແມ່ປ້າໃຫຍ່ໃຈດີ.
ຢູ່ທາງປະເທດໄທ.
ຢູ່ທາງປະເທດໄທ.
ທີ່ຊື້ເຂົ້າຂອງ
ທີ່ຊື້ເຂົ້າຂອງ
ມາໃຫ້ນ້ອງສາຍບຸນ.
ມາໃຫ້ນ້ອງສາຍບຸນ.
ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້.
ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້.
ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ.
ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ.
ປ້າໃຫ້ຫຼານມາສ່ຳໃດ
ປ້າໃຫ້ຫຼານມາສ່ຳໃດ
ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນ.
ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນ.
ຫາແມ່ປ້າ.
ຫາແມ່ປ້າ.
ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ.
ຮ້ອຍພັນເທົ່າພັນເທົ່າ.
ສາທຸ.
ສາທຸ.
ໄດ້ບໍ່? ຈື່ບໍ່? ຄິດວ່າຊິຈື່ບໍ່ບັດໜ້າ ໃຫ້ເຈົ້າເວົ້າຜູ້ດຽວ?
ບໍ່ໄດ້ຈື່.
ບໍ່ຈື່.
ແບບວ່າຈື່ກໍໄດ້ ໜ້ອຍໆ.
ເອົາໜ້ອຍໆເດີ.
ສັ້ນໆ. ຂອບໃຈບໍ່ດີກໍໄດ້ນ້ອຍໆ.
ຜູ້ໃດເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງໃຫ້ ເຈົ້າກໍຂອບໃຈເພິ່ນເດີ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ແນວມັນດີໆງາມໆ ແລ້ວກໍເວົ້າເອົາເດີ. ໄປລະບ່າວກັບປະກັບບັດນີ້ ຊິພານ້ອງລົງໄປຂີ່ໝາກສະໄລເດີກ່ອນ ຢູ່ຮິມຂອງພຸ້ນ ຮິມຂອງພຸ້ນແຫຼະ. <laughs> ໄປຫາແນວກິນແນວຢາກກິນເຂົ້າແລງຊະເດີຫຼ້າເດີ ມັນຄ່ຳມັນມືດແລ້ວ.
ປາແລະແກ້ວ
ປາກະປ໋ອງກັບໄຂ່ເຄີຍຫັ້ນແຫຼະ ມີແລ້ວຕົ້ມກິນເລີຍ.
ມື້ນັ້ນບໍ່ມີແນວກິນ ບໍ່ລີເອົາມາໃຫ້ນະ.
ແຊບຢູ່ບໍ່ປາກະປ໋ອງບໍ່ຕິງທອງ?
ແຊບ.
ແຊບ. ໄປຊັ້ນນະ ມື້ໜ້າລະບ່າວຊິຊື້ອັນນັ້ນມາໃຫ້ ຍັງຜ້າຂົນໜູກັບກາຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີລູກຫຼ້າ.
ສະບາຍດີ.
ເອົາໄມມາບັດນີ້ ຈັກຊິດັງຫຼືບໍ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມມັນກໍບໍ່ມັກດັງ. ໃຊ່
ຄົນກໍບໍ່ດັງແນ່. ຄົນກໍເວົ້າບໍ່ດັງແນ່.
ບໍ່ວິດເຮົາຂີ້ສົບ.
ບໍ່ ແບບນີ້ໄດ໋ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ດັງໄດ໋ນີ້.
ຍີ່ຫໍ້ເພິ່ນໃນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄປສະຫາອາບນ້ຳອາບທ່າຊະຫຼາຍ.
ຍັງເວົ້າຢູ່ວ່າເພິ່ນຮ້ອງເພງຄືຊິມ່ວນວ່າ ເພິ່ນສຽງບໍ່ ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ດັງຫັ້ນນະ. ສຽງ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຢູ່ໃນກະທ່ອມນີ້
ຢູ່ກະທ່ອມໄດ້ ຝົນຕົກກະຜ້າກັ້ງຫົວ ປຽກເບິດມັນນະ.
ໄປຊະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກໍຂໍຕົວເດີນທາງກ່ອນ ບັດນີ້ຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ປ້າໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ຢູ່ທາງປະເທດໄທທີ່ເພິ່ນໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອທາງນ້ອງເຕ້ຍ ຫຼືວ່ານ້ອງສາຍບຸນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພິ່ນຕັ້ງຊື່ໃຫ້ໃໝ່ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ປ້າ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງປວງເດີເນາະ. ເຈົ້າໃຫ້ມາສ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນຫາເຈົ້າຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ສາທຸ. ນອນຫຼັບກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ແບມືມາກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊດ ໂທດຮ້າຍກໍຢ່າໃຫ້ມາພານ ມານຮ້າຍກໍຢ່າໃຫ້ມາບຽດ ແລະ ຂີ້ດຽດຈັງໄລກໍຢ່າໃຫ້ມາໃກ້ແຕ່ເຈົ້າເດີ. ບໍ່ວ່າຊິເຮັດທຸລະກິດການງານຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໃນໜ້າທີ່ການງານຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາທຸກສິ່ງທຸກປະການດ້ວຍເທີ້ນ ສາທຸເນາະ. ເອົາ ສຳລັບມື້ນີ້ໄປກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ບາຍບາຍເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ. ໄປ ດິບິລີ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີເດີ.